และในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรขอกราบอาราธนาครับ
หลับตารวมใจของเราไปที่กลางกายกันนะ วางใจนิ่งๆนุ่มๆ รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ สมบัติทั้งสามประการนี้ เป็นที่ปรารถนาของคนทั่วไป ใครมีแล้ว ก็เป็นต้นทุนของชีวิต ทำให้การประกอบธุรกิจหน้าที่การงาน แม้การสร้างบารมี ก็สามารถสำเร็จลุล่วงได้โดยง่าย แต่สมบัติทั้งสามประการนี้ จะไม่สามารถนำมาใช้ได้เต็มที่ หากมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน เศรษฐีที่มีทรัพย์มาก แต่มากไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ก็ไม่สามารถบริโภคใช้สอยทรัพย์นั้นได้เต็มที่ ต้องใช้ทรัพย์นั้นมาบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วย บุคคลที่ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งงาม เมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ก็ไม่มีความมั่นใจที่จะไปปรากฏตัวที่ไหน บุคคลที่มีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง แต่ว่า สิ้นอายุขัยก่อนวัยอันควร ก็ไม่สามารถจะนำสติปัญญานั้นมาสร้างประโยชน์ได้เต็มที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สมมติฐานของทุกขเวทนาโรคภัยไข้เจ็บนั้น มีสองประการหลักๆ ประการแรกคือเหตุปัจจัยในปัจจุบัน ซึ่งมีอยู่4ประการคือประการที่1เกิดจากความเสื่อม ความแปรปรวนของสังขาร ประการที่2เกิดจากฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง ประการที่3เกิดจากอริยบท ที่ไม่เหมาะสมที่ไม่สมดุล นั่งมากไปบ้าง ยืนมากไปบ้าง หรือนอนน้อยไปบ้าง ประการที่4ถูกประทุษร้าย จากอุบัติเหตุ จากภัยธรรมชาติ จากคนจากสัตว์ ที่มีพิษ รวมแม้กระทั่งเชื้อโรค ไวรัส แบคทีเรียเชื้อรา ที่เข้าไปสู่ร่างกาย ก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ แต่เหตุปัจจัยทั้ง4ประการนี้ ถ้าได้ยาดี ได้หมอดี ทันเวลา ก็สามารถบำบัด ให้ทุกขเวทนา ลดลงหายเป็นปกติได้ ส่วนเหตุปัจจัยประการที่สองคือเหตุปัจจัยในอดีต ก็คือ บาปอกุศลที่ได้เคยผิดพลาดไว้ในอดีตชาติ ได้ตามมาส่งผล ซึ่งความรู้เหล่านี้ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาก็จะทราบซึ่งดี พอได้ฟังคุณครูแม่ใหญ่ได้เมตตา ฝันในฝันแก้ไขปัญหา ที่มีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเขียนเข้าไปถาม ว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดในปัจจุบันนั้น เกิดจากกรรมอะไรในอดีต ซึ่งโดยสรุปก็คือการผิดศีลห้า และกรรมมักโกรธในอดีตที่ตามมาส่งผล ถ้าโรคภัยไข้เจ็บอันเกิดจากวิบากกรรมในอดีต แม้จะได้หมอดี ยาดีทันเวลา ก็ไม่สามารถทำให้โรคนั้นหายไปได้ อย่างมากก็ได้ทุเลาเพียงชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อวิบากกรรมเกิดจากบาปในอดีต สิ่งเดียวที่จะสู้กับบาปได้ก็คือการสั่งสมบุญ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันก็จะเข้าใจดี ว่าต้องสั่งสมบุญด้วยการถวายยารักษาโรค โดยเฉพาะเป็นสังฆทาน ก็จะมีอานิสงส์ไปตัดรอนวิบากกรรม ที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บจากวิบากกรรมในอดีตให้ทุเลาลง จากหนักก็เบาจากเบาก็หาย แม้วิบากกรรมยังหนาแน่นอยู่ แม้เจ็บแม้ป่วยก็ไม่ปวด ยารักษาโรคและอุปกรณ์ทางการแพทย์นี้ ยังเป็นเครื่องสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้อีกด้วย ย้อนไปในครั้งพุทธกาล เมื่อใกล้พุทธปรินิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมและวินัย ที่ตถาคต ได้แสดงไว้แล้ว บัญญัติไว้แล้ว ธรรมวินัยนี้ จักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย เมื่อการล่วงไปแห่งตถาคต เมื่อกล่าวถึงพระพุทธศาสนาแล้วมีองค์ประกอบอยู่5ประการเป็นอย่างน้อย ประการแรกคือศาสนธรรม ซึ่งเป็นแกนหลักของพระศาสนา ประการที่สองคือศาสนสถาน เป็นที่ตั้งเป็นที่รองรับ ประการที่สามคือศาสนสมบัติศาสนวัตถุ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวก ในการประกอบกิจต่างๆ ประการที่สี่คือศาสนพิธี ที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันสร้างกิจกรรม และประการที่สำคัญประการที่ห้า คือศาสนทายาท จะเป็นผู้ศึกษา ผู้ปฏิบัติ ผู้เผยแผ่และผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา คิลานเภสัชรวมทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่อยู่ตรงหน้าของท่าน จะช่วยบำบัด ให้พระภิกษุที่อาพาธ หายเป็นปกติ สามารถรักษา ศึกษา ปฏิบัติ เผยแผ่และปกป้องพระพุทธศาสนาได้อย่างต่อเนื่อง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ผู้ใดปรารถนาจะอุปถากตถาคต พึงอุปถากภิกษุอาพาธเถิด ยารักษาโรคและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ของท่านทั้งหลาย ได้เกิดประโยชน์ กับกลุ่มหลักๆอยู่3กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือพระภิกษุสามเณร ที่จำพรรษาณวัดพระธรรมกาย ซึ่งปีนี้มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ 1,339 รูป สามเณร 470 รูป รวมกันแล้วเป็น 1,809 รูป นอกจากนั้นยังมีอุบาสกอุบาสิกาและสมาชิกเขตใน ที่หมุนเวียนกันไปใช้ยา ของท่านทานบดีทั้งหลาย ตลอดทั้งปี ไม่เคยมีวันไหนเลยที่บุญรักษา ไม่ว่างเว้น จากการดูแล สมาชิกเขตใน ใช้ยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกวันไม่เคยมีวันเว้นเลย กลุ่มที่สอง คือผู้ที่เข้ามาอบรมที่วัดพระธรรมกาย ทั้งเยาวชนทั้งผู้ใหญ่ทั้งนักศึกษา ตลอดทั้งปี ที่เราเห็นเป็นรูปธรรมก็คือการบวชระยะสั้นเป็นระยะระยะ ซึ่งกลุ่มที่มาบวชกลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่ม พระภิกษุที่บวชบูชาธรรม มหาปูชาจารย์ ในวาระ เดินธรรมยาตรา จัดบวชทั่วประเทศประมาณ 3,000 รูป คัดเลือกโดยวัยโดยบุคลิกภาพ โดยความแข็งแรงแล้วมาเดินธรรมยาตราประมาณ 2,000 รูป มาอยู่ที่วัดพระธรรมกาย เดือนธันวาคมเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ ก็ใช้ยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกวัน เพราะภารกิจที่รับมอบหมาย นี้เป็นกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามคือสาธุชนที่มาศึกษาปฏิบัติธรรม ทุกวันอาทิตย์และงานบุญใหญ่ ถ้านับกันตลอดทั้งปีแล้วก็ มาร่วมงานบุญที่วัด หลายแสนคน ยารักษาโรคและอุปกรณ์ทางการแพทย์นี้ ที่เราจะถวายครั้งนี้ มีอานิสงส์ มีผู้ใช้ยารักษาโรคและอุปกรณ์การแพทย์ของเราเป็นจำนวนมาก จึงเป็นอานิสงส์มาก ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ก่อนที่ดวงอาทิตย์อุทัยจะขึ้นในยามเช้า จะมีแสงเงินแสงทองเกิดขึ้นทางทิศตะวันออกก่อนชั้นใด ก่อนที่หนทางสวรรค์หนทางนิพพานจะเกิดขึ้น ต้องมีสัมมาทิฏฐิ เกิดขึ้นในใจของคนนั้นก่อน สัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจในเรื่องโลกและชีวิตตามความเป็นจริง เข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาปเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมเข้าใจเรื่องภพเรื่องภูมิ เราก็ทราบซึ้งดีว่า ความรู้เหล่านี้มีในพระไตรปิฎก แต่ความซาบซึ้งเราได้ยินได้ฟังจากคุณครูแม่ใหญ่ ที่เมตตา ลงถ่ายทอดความรู้ อันประเสริฐเหล่านี้ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ทำให้เกิดศรัทธา เกิดหิริเกิดโอตปะความละอายบาปเกรงกลัวบาป เกิดสัมมาทิฏฐิ ทำให้เราดำเนินชีวิตโดยการปิดหนทางอบาย เปิดทางสวรรค์และทางนิพพานให้กับตัวเอง เราจึงพร้อมใจกันมาถวายยารักษาโรคและอุปกรณ์ทางการแพทย์ น้อมบูชาธรรมคุณครูแม่ใหญ่ ในวาระวันธรรมชัย57 ปี57 พรรษา เราก็น้อมบุญนี้บูชาธรรมกับท่าน และอานิสงส์ของการถวายยารักษาโรคนั้น ย่อมถึงกับเราโดยตรงคือ มีผลไปตัดรอนวิบากกรรม ที่เราผิดพลาดมาในอดีต จากหนักให้เบาจากเบาให้มาลายหายสูญ ประการที่สอง ย่อมส่งผลมีอานิสงส์ทำให้เราสุขภาพแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ซึ่งผู้เป็นเลิศ ในการ ถวายยาและก็มีอายุยืนก็คือท่านพระปากุระ ท่านอธิษฐานไว้เมื่อสั่งสมบุญ ถวาย ยารักษาโรคถวายการดูแล เนื้อนาบุญในอดีตแล้ว ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ความเจ็บป่วยแม้นเพียง ถอนเส้นผมจากศีรษะ อย่าได้เกิดมีแก่ข้าพเจ้าเลย ให้มีสุขภาพแข็งแรงและอายุขัยยืนยาว ความปรารถนาของท่านก็เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเลิศทางด้านเป็นผู้มีอาพาธน้อย ตลอดชีวิตของท่านไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเลย ครองชีวิตในเพศฆราวาส 80 ปี ออกบวชได้7 วันก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ใช้ชีวิตในเพศสมณะเผยแผ่ธรรมะอยู่อีก 80 ปี รวมแล้วเป็น 160 ปี นี่เป็นอานิสงส์อย่างที่สองคือสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาวและประการที่สาม เมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยมก็สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่ท่านทานบดีทั้งหลายได้ตั้งใจมาถวายยารักษาโรค อุปกรณ์ทางการแพทย์ ถวายปัจจัยศีลนาปานะเป็นสังฆทานในวันนี้ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอรหันตเจ้าทั้งปวงตลอดจนบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่ปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว บารมีธรรมของอุยอาจารย์มรัตนอุบาสิกาจันทร์กนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย รวมทั้งอำนาจทานกุศลที่ท่านทานบริทั้งหลายได้ตั้งใจ กระทำไว้ดีแล้วในอดีตและได้กระทำในวันนี้ ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลกันเข้าให้เป็นตบะ เดชะ ภารวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ท่านทานบดีทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์ สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวันตรายใดๆจะได้มาพ้องผ่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอให้สำเร็จผล ดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้แล้วจงทุกประการ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ให้มึนตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย ได้โลพัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
น้อมบุญนี้บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน บุปการี ของเราทุกท่าน คู่กรรมคู่เวรทั้งหลาย ที่ผิดพลาดมาในอดีต รวมทั้ง สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที อายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที อายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จันตารโอธรรมาวัน
ทันติอา
ยุวันโนสุขัง ภะลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภา
เวนะชินสา
วกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต
อัน
ตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเตหวมังคลาวินาศ
สัน
ตุอายุวันทโกธนวันทโกสิริวันทโกยสวันทโกพลวันทโก
วัน
นวันทโกสุขวันทโกโหตุสัพพทานทุ
ขโร
ขพยาเวราโสกาสตุจุปัต
ทวา
เนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิ
ธนังลาภัง
โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน
โน
จะพัวคังวุทีจยสวาสตวาสาจะอายุ
จะชี
วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธา
นุภาเวนัสทธาโสติภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพธัม
มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ
พมังค
ลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ
สัง
ฆานุภาเวนัสทธาโสติ
ภวัน
ตุเต
สาธุ